ในช่วงนี้ค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับซินแสเป็นหนึ่งวงษ์ภูดร ผู้เชี่ยวชาญศาสตร์ฮวงจุ้ยและตัวเลขค่ะ
ขอเสียงปรบมือด้วยครั
สวัสดีค่ะ
บ
สวัสดีทุกคนนะคะคุณขา แล้วเรื่องนี้สำคัญนะ อันนี้เรามาคุยเรื่องความเฮงกันก่อนนะคะคุณขา หลายคนโดยส่วนใหญ่เนี่ย ใส่แหวนไม่ใช่ใส่เพื่อสวยนะ โดยเฉพาะคนจีนต้องอธิบายแบบนี้นะ คนจีนที่ขายออนไลน์เก่งๆ อาจารย์กล้าท้าให้คุณดูเลยที่คนเขาขายเก่งๆ ยอดขายเยอะๆเนี่ย เขาสวมใส่แหวนไม่ได้เขาสวมใส่เพื่อจะสวยงาม แต่เขาเสริมสวมใส่เพื่อแก้เคล็ดต่างๆ เส้นของเธอวาสนาต้องขึ้นฝั่งนี้ถูกปะแต่มันไปลงฝั่งนี้ เท่ากับโดยส่วนใหญ่มีรายจ่ายเยอะ เธอดูเส้นอาจารย์ขึ้นมา ขึ้นสุดนิ้วกลางเลย โดยส่วนใหญ่ถ้าล้านคนจะมีสักร้อยคนนะที่เส้นนิ้วกลาง แล้วโดยส่วนใหญ่จะกลับกลับกลายเป็นบุคคลมีชื่อเสียง มักจะมีเส้นที่มันขีดกลาง มีไหมคะ คุณพี่คะ ขออนุญาตดูมือสักนิดได้ไหมคะ โอเค อุ้ยตายรวยมากเลยนะเนี่ยไหนขอดูหน่อยสิคะ เส้นเนี่ยมันเกือบถึงละ มันติดอีกนิดเดียว เดี๋ยวเรามาปรับกันว่าเป็นยังไง ถ่ายกันใหญ่เลยตื่นตาตาสว่างกันเลย เลิศมาก คุณขา ให้ใส่แหวนนิ้วกลาง แหวนนิ้วกลางคือการเสริมในเรื่องวาสนาที่ดีควรทำ ต้องอธิบายแบบนี้นะ แหวนไม่ว่าจะเป็นแหวนอะไรก็ตาม แหวนเงินแหวนอะไรได้หมด ไม่ได้ซีเรียส ไม่ได้อยู่ที่ราคา แต่ขอให้ใส่นิ้วกลาง ส่วนคนที่เก็บเงินไม่อยู่ให้ใส่แหวนนิ้ว ก้อย สองนิ้วนี้คุณลองคุณลองปรับเปลี่ยนดูนะคะ แล้วมันจะเจอเกิดการเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่ดี ต้องอธิบายแบบนี้นะ ส่วนใครชอบใส่กำไลมีไหม กำไล เขาบอกกำไลจริงๆแล้วเนี่ยคนจีนมีเคล็ดนะคะคุณขา สังเกตไหมว่าหลายคนที่ใส่กำไล กำไลใครใส่ฝั่งซ้ายมือโดยส่วนใหญ่เป็นกำไลที่ไม่ใช่กำไลเงื่อเงินนะ กำไลต้องใส่ขวามือเสมอ เขาเชื่อว่ามังกรเนี่ยหัวใจอยู่ฝั่งขวา ดังนั้นคนที่ชอบใส่กำไลให้ย้ายกำไลมาอยู่ฝั่ง ขวามือ เขาบอกกำไลฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นกำไลที่จริงเนี่ยฝากเลยนะสำหรับใครที่อยากจะเฮง ลักษณะลายเซ็นมีด้วยกันสามแบบ แบบที่หนึ่ง แบบที่สองนี่แบบที่สองนะนี่แบบที่สาม หนึ่ง สอง สาม ลักษณะลายเส้นลายเซ็นแบบไหนเป็นคนเครียดคะ เพราะอะไรอ่ะ ทำไมคิดว่าความยุ่งเหยิงถึงความถึงเป็นความเครียด มันดูวุ่นวาย มันคือความวนเวียนถูกไหม ลักษณะลายเส้นแบบไหนชีวิตนิ่งเงียบ เพราะอะไรคะ เพราะมันขีดเส้นเธออ่านยังไงเป็นเลขสามวะ อ๋อ มันเป็นอย่าง <laughs> เนี่ยขีดปั๊บปั๊บปั๊บ นี่คือเป็นคนนิ่งเงียบ ชีวิตโดยส่วนใหญ่ นิ่งเงียบไม่หือไม่อือ เป็นแบบนี้ใช่ไหมใครอยากให้อาจารย์วิเคราะห์ลายเซ็นยกมือขึ้นมาผู้ชายค่ะเสียงปรบมือค่ะ เธอฉันไม่ทันคิดเลยนะเขายกมือทันทีเลยอ่ะ เขายก ไม่เห็น อ่ะคุยกันนะ โอเคนะคุยกันนะโอเคนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งท่านนะคะ ใคร นับก่อน ลายเซ็นยุ่งเหยิงเป็นแบบไหนเป็นแบบ นี้นะยุ่งเหยิงยุ่งเหยิงยุ่งเหยิงแบบนี้คือเรียบง่ายเนาะโอเคนะดูทวนอีกครั้งนะแบบนี้คือยุ่งเหยิงยุ่งเหยิงนี่คือเรียบง่ายโอเคเนาะน้องผู้ชายคนเนี้ยดูดีในสายตาฉันคือสเปคฉันเลยอ่ะฉันพร้อมจะทุ่มเงินทุกอย่างนะคะเพื่อให้เขามาได้อยู่ในหัวใจฉันเห็นไหมดูเป็นนิยายไหมโอเคส่วนพี่ก็เป็นแบบนี้แหละใจง่ายๆโอเค อ่าเธออันนี้วนไหม วนเออเห็นไหมวนไหมคำถามที่อาจารย์บอกเขาวนปะวนเพราะมันเป็นเส้นเหมือนมีความวนนะซึ่งเราก็ไม่คือบางทีนอนเนี่ยอาจจะตัวตัวคมก็ได้แต่นี่คือวนแบบนี้โอเคนะ ลักษณะลายเซ็นเนี่ยจะมีอยู่สองเรื่องต้องถามก่อนลายเซ็นท่านได้แต่ใดมา คิดเองนะโอเคดิฉันเคยไปวิเคราะห์อยู่ที่หนึ่งค่ะมีคนประมาณ สองพันสองร้อย คนในการบรรยายฉันไปวิเคราะห์ฉันบอกลายเซ็นนี่มันพลิกเธอเลยนะอะไรเนี่ยพอพูดเสร็จเขาบอกเขาเขาคนที่ฉันวิเคราะห์เขาบอกว่าก็เมียเป็นคนออกแบบให้ตัว ต้องถามก่อนว่าอันนี้คือคิดเองนะโอเคนะคะการเซ็นโดยส่วนใหญ่ไม่แนะนำให้ปล่อยช่องไฟแบบนี้เพราะปล่อยช่องไฟแบบนี้เท่ากับช่องว่างของความรักช่องว่างของเงินที่หามามันไหลออกหมดเพราะมีคนรับผิดชอบ เส้นด้านบนเห็นเส้นบนกับเส้นล่างถูกบังคับมา ถ้ากับตัวเขาเองชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยถูกบีบบังคับด้วยสถานการณ์ต่างๆพอเอาเส้นล่างกับเส้นบนมามาหนีบติดกันเธออาจจะบอกว่าอาจารย์ก็ถอตันฐานมันมีเส้นแบบนี้ถูกไหมฮะความเป็นจริงเนี่ยเส้นบนอาจจะไม่ต้องมีหรืออัตวัดเป็นลักษณะของไนกี้ก็ได้ขีดขึ้นไปแบบนี้ไม่ขีดขนาบแบบนี้พอขนาบแบบนี้เท่ากับตัวเองถูกบีบบังคับตลอดเวลาดังนั้นการเซ็นแบบนี้อาจารย์ไม่แนะนำให้เซ็นเพราะมันมีช่องว่างเนาะสุดท้ายความสุขหายไปหมดเลยต้องปรับและทุกอย่างจะดีเสียงปรบมือค่ะ เป็นอย่างที่ว่ามา ใช่เลยโอเคจบตามนี้อ่ะคุณว่ายุ่งเหยิงไหม ดิฉันบอกแล้วว่าลักษณะของลายเซ็นของเขาเองเนี่ยมันมีความเป็นตัวอักษรแค่ตัวหนึ่งอะที่เหลือมันยุกยียุกยนตั้งแต่ตอนแรกถูกไหมคนโบราณสมัยก่อนใช้วิธีการดูโหงวเฮ้งในการคัดคนถูกไหมเข้ามาทำงานแต่เดี๋ยวนี้คัดคนโดยการดูโหงวเฮ้งไม่ได้แล้วเพราะอะไรคะเพราะเกาหลีมาทำหน้าเปลี่ยนหมดเลยถูกไหมแต่เขาดูจากวิธีการเขียนนะการเขียนหลอกกันไม่ได้นะเธอนึกออกไหมต่อให้เขาคัดลายมือสุดท้ายพอนาทีที่ห้าเขาก็จะไปเป็นเหมือนเดิมลายเซ็นเนี่ยต้องบอกแบบนี้เธอเห็นอันนี้คือนี่คือชื่อทั้งหมดหรือนามสกุล ไม่มีนามสกุลนะเส้นเนี่ยที่ขาดจากกันเท่ากับตัวเธอเองเนี่ยมันเหมือนกับเธอเธอตัดบางอย่างทิ้งออกไปในอดีตเหมือนกับโทษนะฮะเหมือนสมมติถ้าเกิดเธอเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวมีห้าสาขาเธอตัดไปสามสาขาเธอเอาเหลือแค่สองสาขามันเหมือนกับที่ผ่านมาเธอเคลียร์ออกไปหมดเลยมันเลยตัดตรงนี้ไม่งงนะส่วนเส้นนี้คือตัวสัญลักษณ์อะไรคะ ถอฐานฐานคราวนี้พอถอฐานฐานเนี่ยพอถอฐานฐานเธอกว้างแบบเนี้ยเธอจำได้ไหมที่อาจารย์บอกเป็นกอไก่ที่ให้ดูตัวแรกอันนี้คือใจใจดีเขาเองเนี่ยที่ผ่านมาหมดเพราะความใจดีเพราะความเชื่อใจมันเลยหายหมดเลยไม่แนะนำให้เซ็นแบบนี้ความเชื่อใจสุดท้ายชีวิตเขาสูงขึ้นนะเธอเขาประสบความสำเร็จนะคะแต่เขาดิ่งกลับลงมาถ้ากับตัวเขาเองเป็นแบบนี้แล้วมีขาดจากกันสุดท้ายเธอจำไว้เลยนะหางลายเซ็นเนี่ยมันต้องตวัดขึ้นพอหางลายเซ็นตวัดกลับลงมาแบบนี้สุดท้ายกราฟลงมา จำไว้เลยนะหางลายเซ็นถ้าเกิดตวัดแบบนี้หางทิศทางมันคือการการคำนวณนะพอหางปั๊บเธอว่ามันจะขีดลงมาแบบนี้ไหม เท่ากับกราฟตกไหมตก หางลายเซ็นจะไม่ได้ต้องตวัดขึ้นเสมอมันคือการก้าวขึ้นเท่ากับตัวเขาเองวันนี้เขาหมดแรงบันดาลใจลายเซ็นเนี่ยเหมือนกับหมดแรงบันดาลใจเดินต่อไม่ได้ดังนั้นแนะนำแบบนี้นะคะเดี๋ยวลายเซ็นต้องปรับแบบนี้ไม่ได้สำหรับเธอผู้ชายคนเดียวจะออกแบบให้ทันทีค่ะเสียงปรบมือค่ะ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะคะอาจารย์ขอ คุณพระศรีรัตนตรัยขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ค่ะวันนี้คุณเชื่อไหมคะว่าเทวดาเนี่ยล็อกให้คุณมาหลังจากนี้เป็นต้นไปคุณจะรวยไม่รู้จบขอให้คุณปลดหนี้ปลดสินมีเงินเก็บร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านทุกคนค่ะ
ครับขอเสียงปรบมือดังๆให้ซินแสเป็นหนึ่ง
เมื่อชีวิตมีทางที่ต้องเลือก สนใจปรึกษาส่วนตัว ปรึกษาฮวงจุ้ยบ้านหรือธุรกิจ ออกแบบโลโก้ ออกแบบลายเซ็นกับซินแสเป็นหนึ่ง ติดต่อได้ที่ช่องทางติดต่อนี้เลย